สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องการมัลติมิเตอร์แบรนด์ Total เห็นรีวิวดีใช้ได้ใน Lazada หลายคนที่ซื้อก็ให้รีวิว ห้า ดาวกันนะครับ เราก็เลยจัดตามเลยเอาตรงๆนะครับ ออกตัวก่อนนะครับ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านไฟฟ้า แต่พอรู้วิธีการใช้งานบ้างนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ และอยากจะบอกนะครับที่ซื้อมาเนี่ยเพราะชอบหน้าตาและดีไซน์ของเจ้ามัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ไปแกะกล่องดูกันเลย ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มีคู่มือนะครับ สาย probe นะครับ ก็คือสายวัดของมิเตอร์นั่นเอง แล้วก็ตัวมิเตอร์ แล้วก็ถ่าน สาม เอ สอง ก้อนนะครับ แล้วก็ตรงถ่านนะครับ ก็แกะน็อตตามได้เลยนะครับ ในคลิป ก็แกะด้านหลังแล้วก็ใส่ถ่านนะครับ โดยรวมนะครับ วัสดุเนี่ยแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบา ดีไซน์สวยนะครับ วัสดุเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ สมราคาเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชม จะมีโหมดวัดพื้นฐานตามนี้เลยนะครับ วัดไฟกระแสตรงหรือว่า ดี ซี Voltage นะครับ สังเกตนะครับ สัญลักษณ์รูปตัว V พร้อมกับเส้นขีดปะตรงแบบนี้ แล้วก็สัญลักษณ์ตัวถัดมาก็คือการวัดกระแสไฟสลับนั่นเอง หรือว่า เอ ซี Volt นะครับ ก็จะเป็นรูปตัว V แต่จะเป็นรูปคลื่น sine wave นั่นเอง และถัดมานะครับ วัดความต้านทานนะครับ ก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปตัวโอห์มนะครับ ก็คือวัดค่าความต้านทานนะครับและถัดมาจะเป็นโหมดการวัดการเชื่อมต่อว่าขาดหรือไม่ก็จะเป็นพวกการวัดไดโอดนะครับ และสุดท้ายเลยจะเป็นการวัดแอมป์นั่นเองหรือวัดกระแสไฟ แต่จะเป็นการวัดแบบ ดี ซี นะ ก็คือวัดแบบกระแสตรงนะครับ ก็คือมีตั้งแต่การตั้งตั้งแต่ สิบ แอมป์ สองร้อย มิลลิแอมป์หรือว่า ยี่สิบ มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับถ้าเราต้องการวัดถ่านนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ให้ปรับไปย่านแรงดันของโวลต์นะครับ ที่เป็นแบบ ดี ซี ได้เลยนะครับ ตัวอย่างในคลิปจะเป็นการวัดถ่าน สาม เอ นั่นเอง และถ่านตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะไม่เต็ม หนึ่งจุดห้า โวลต์ด้วยนะครับ และมาส่วนของตรงหน้าปัดนะครับ ก็จะบอกนะครับ เวลาเราเปลี่ยนโหมดในการวัดนะครับ โดยจะมีสัญลักษณ์เอาไว้บอกเรานะ ซึ่งก็ดูไม่ยากเลยนะครับ ก็จะมีรูปตัว V นะครับ ก็แทนการวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ ส่วน เอ ซี เนี่ยก็แทนกระแสไฟสลับนั่นเอง และ ดี ซี คือไฟกระแสตรงนะครับ ก็จะเห็นสังเกตเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้ และตัวโอห์มเนี่ยก็คือวัดค่าความต้านทานนะครับ ส่วนตัว M เนี่ยจะมีการบอกเป็นหน่วยนะครับ มาทดสอบการวัดสายขาดหรือไม่นะ ก็วัดง่ายๆเลย โดยวัสดุที่ไฟฟ้าสามารถผ่านได้ก็คืออาทินะ ผมลองกับใบมีดคัตเตอร์นะครับ หรือจะลองกับสายไฟก็ได้นะครับ ถ้าสายไฟมันขาดในเนี่ยเราก็จะรู้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าจะมีเสียงตี๊ดยาวๆนะ ถ้ามันตี๊ดอยู่เนี่ยแสดงว่ามันมีการเชื่อมต่ออยู่นั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับบานพับของเขาสามารถปรับองศาของมุมมองมิเตอร์ได้โดยรวมนะครับที่ซื้อมาเพราะดีไซน์และสีสันของมิเตอร์ตัวนี้นะครับมันดูดีและแปลกดีนั่นเองหน้าปัดใหญ่ชัดเจนบอกสัญลักษณ์ต่างๆการออกแบบนะครับมิเตอร์เนี่ยดูไม่ขี้เหร่นะครับดูดีกว่ามัลติมิเตอร์ทั่วๆไปด้วยแต่ฟีเจอร์นะครับมันไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับเอาตรงๆมันได้ตรงชื่อแบรนด์มากกว่านะครับสุดท้ายนะครับรูตรงกลางเนี่ยคงไม่ได้ใช้บ่อยๆนะครับมันคือการวัดนะครับค่าแรงดันของกระแสไฟฟ้าที่มากกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับคือจะต้องเปลี่ยนไปใช้รูตรงกลางนะครับและปรับแรงดันไฟฟ้าเนี่ยในย่าน เอ ซี เนี่ยโดยปรับไปที่ หกร้อย โวลต์นะครับที่รับได้สูงสุดนะครับคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะก็ดูตามสัญลักษณ์ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสรุปแล้วเนี่ยชอบนะครับก็เลยซื้อมารีวิวด้วยดีไซน์ที่สวยๆและดูสีสันเท่ดีนะครับและรีวิวคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวใครอยากจะจัดตามก็ลงไปที่ใต้คลิปในนะครับผมจะลงลิงก์และรายละเอียดเอาไว้ให้ก็ไปกดสั่งซื้อกันเองนะครับคุณผู้ชมก่อนจบคลิปนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรรีวิวนะก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับมีอะไรนะครับก็คอมเมนต์ถามได้นะครับถ้าว่างเนี่ยจะมาตอบใต้คอมเมนต์ให้ละกันนะครับขอบคุณครับ